สวัสดีค่ะสารคาม USA ค่ะมื้อนี้อากาศดีดีของเดือนมีนาเนาะค่ะเนาะ ก็พามาซื้อผักไปปลูกอยู่หลังคอนโดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องออกมาข้างนอกเด้อค่ะนี่ ไม้อ่า มักอากาศหนาวเนาะค่ะมีซุอย่างเลยเนาะค่ะขนาดเขาจัดทันได้แล้วเนาะค่ะคนหลายหลายพี่น้องสวยบ่ค่ะดอกทิวลิปเนาะค่ะเนาะ ก็ออกมาข้างนอกค่ะมาซื้อผักไปปลูกเนาะค่ะเนาะเบิ่งพี่น้อง เห็นมันงามก็เลยถ่ายให้เบิ่งค่ะเบิ่ง มีซุอย่างเลยเดะค่ะผัก ตะไคร้ผักสะระแหน่เบิ่งพี่น้อง มีหลายชนิดขนาดเลยผักสะระแหน่เนาะค่ะเนาะนี่นี่บ่เคยเห็นนี่ของก็เห็นนี่ล่ะค่ะ ผักสะระแหน่มีหลายหลายชนิดมากเลยอะค่ะ เบิ่งพี่น้อง อากาศมันดีเขาก็ออกมาซื้อกันไปปลูกเนาะค่ะต้นไม้ นี่ทางร้านเขาจัดทันได้แล้วค่ะ นี่ เบิ่งผักสะระแหน่ค่ะมีทุกแบบเนาะค่ะเนาะเบิ่ง มีซุอย่างพี่น้องงามงามงามอีหลีค่ะงามจนถ่าย คลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเบิ่งอากาศก็ดีดีมื้อนี้เนาะค่ะเนาะเบิ่งพี่น้อง นี่ เขาสิเฮ็ดเป็นกระถางน่ารักน่ารักพี่น้อง มันยั่วให้คนอยากซื้อเนาะค่ะเบิ่งหญ้าเนาะค่ะนี่ผักผักทุกอย่างค่ะ นี่ค่ะเบิ่ง นี่สะออนก็เลยถ่ายให้เบิ่งนั่น เบิ่งพี่น้องเขาเฮ็ดทันได้แล้วเนาะค่ะคนก็หลายแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเขาก็ออกมากันแล้วล่ะค่ะเพราะว่าโควิดก็ได้ฉีดวัคซีนกันแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องคนหลายหลายเด้อค่ะบ่แม่นน้อยๆเนาะค่ะเราก็หลีกเลี่ยงกัน นี่กับแฟนก็ได้ฉีดวัคซีนแล้วเบิ่งพี่น้องผักเนี่ย เบิ่ง ก็พากันออกมาย่างเนาะค่ะเนาะมาซื้อผักซื้อ ดอกไม้ซื้อหยังไปปลูกเนาะค่ะปลูกอยู่บ้านปลูกอยู่หลังคอนโดแล้วแต่เนาะค่ะเนาะไผมีหยังใดก็ซื้อไปปลูกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะคะน้า มีหมดค่ะมัคเคอรีมีหมดเลยกะหล่ำดอกมีมีซุอย่างพี่น้องเบิ่ง มันก็บ่ได้แพงเนาะกระถางหนึ่งก็สี่เหรียญห้าเหรียญ ร้อยกว่าบาทบ้านเราล่ะพี่น้องร้อยสองร้อยกว่าบาทบ้านเราเนาะค่ะเนาะเบิ่งต้นหอมพี่น้อง นี่ผักไอ้มันคือผักกาดห่อนี่ผักกาดนี่ค่ะนี่ คะน้าหรือจั่งใดนี่ล่ะค่ะนี่นี่ ให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งงามงามพี่น้อง เขาก็บ่นี่พี่น้องเบิ่งผักเขาสิเฮ็ดเป็นกระถางมีซุอย่างเลยพี่น้องนี่ นี่ว่าสิซื้อจั่งซี้ไปปลูกเนาะค่ะมันแพงค่ะเลยบ่ซื้อค่ะเอาแบบว่า แยกต้นไปปลูกดีกว่าเนาะค่ะมีทุกชนิดเนาะค่ะเขาเฮ็ดดีดีพี่น้องงามอีหลีหลายบักคักเลยพี่น้องบ่แม่นน้อยๆเลยค่ะใหญ่บักคักเลยย่างแบบ ย่างจนเมื่อยอะพี่น้องขนาดพื้นที่เขาเฮ็ดจัดทันได้แล้วเนี่ยค่ะแฟน เนาะค่ะเนาะนี่เบิ่ง สะออนไหมค่ะผักสลัดมีทุกอย่างนี่ค่ะ มันมักอากาศหนาวเนาะค่ะก็บ่หนาวปานใดอยู่ประมาณที่สิบแปดองศาสิบห้าองศาเนาะค่ะนี่มื้อนี้เนาะค่ะ อากาศดีกับแฟนก็พามาเนาะค่ะชวนแฟนมาเนาะค่ะ นี่ค่ะ สวยงามบ่ค่ะดอกไม้มันมักอากาศหนาวซุมอยู่ข้างนอกเนาะค่ะนี่ซุมมักอากาศหนาวพี่น้องเบิ่งงามอีหลีเดะงามแบบว่าโอ๊ยสะออนนี่ผักสปินัชนี่ค่ะ นี่พวกเขาเฮ็ดสลัดพวกกินใบมันแหมค่ะ นี่ พวกกินใบแหมพี่น้องนี่เบิ่งดอกไม้งามบ่ค่ะ เขาจัดเฮ็ดขายแหมค่ะเบิ่งสวยบ่ค่ะ คนก็หลายหลายเดะพี่น้องเบิ่งพู้นคนบ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะนี่นี่ถ่ายให้เบิ่งมันใหญ่เนาะค่ะพู้นมีทุกอย่างพี่น้อง นี่ไม้ไม้พันธุ์ใหญ่แหมค่ะ นี่ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะของ <laughs> พู้นน่ะค่ะ เข้ามาข้างในแล้วค่ะนี่นี่พวกมักอากาศร้อนเนาะค่ะเนาะบ่สามารถอยู่ข้างนอกได้มันหนาวมันสิตายนี่ค่ะ กับแฟนเนาะค่ะมาซื้อกระถางนี่ค่ะซื้อแนวรองแบบว่าน้ำบ่ให้ลงไปข้างล่างนี่ค่ะเบิ่งต้นไม้ไม้ที่มักอากาศร้อนเด้อค่ะนี่บ่มักอากาศหนาวเข้ามาข้างในเด้อเบิ่งพี่น้องงามงามบ่เคยเห็นแหมพี่น้องเบิ่งสีสัน เบิ่งพี่น้องสวยบ่บ้านเราก็คงสิมีเนาะค่ะไม้จั่งซี้เพราะว่ามันบ่มักอากาศหนาวเนาะค่ะ เขาก็ปลูกไว้ข้างในนี่ค่ะ <coughs> พากันมาเลือกซื้อเนาะค่ะ เข้ามาอยู่นี่ร้อนร้อนพี่น้องได้แก้เสื้อเนาะค่ะ เบิ่งต้นไม้เนาะค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้อง งามนะพี่น้องเบิ่งต้นนี้บ่คือมันเป็นไม้ประดับแพงแพงพี่น้องซุมไม้หน้าร้อนแบบไม้ที่บ่มักอากาศหนาวเบิ่งสวยค่ะไม้ประดับ นี่ค่ะ พวกปุ๋ย พวกปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำมีหมดเลยพี่น้อง ปุ๋ยแบบว่าหมากดอกอิหยังแล้วแต่เรามักเนาะค่ะ ดินคือกันพี่น้อง เบิ่งไม้ซุมที่มันมักอากาศร้อนเนาะค่ะเบิ่งสวยงามแหมค่ะบ่เคยเห็นเบิ่งสีสันมัน สีสันมันแปลกตาดีเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนี่แพงแพงพี่น้องต้นหนึ่งโอ้แพงบักคักนี่แบบว่ามันก็คือบ้านเราล่ะค่ะ เบิ่งปลูกเนาะค่ะ สวยงามบ่ค่ะนี่ค่ะก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะถ่ายบ่ดีก็ขอโทษขออภัยเลยค่ะเด้อเพราะว่าคนมันหลายก็บ่อยากถ่ายติดคนหลายเนาะค่ะย้านเขาว่านี่ค่ะ ข้างในเนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ กับแฟนก็พากันย่างสองชั่วโมงพู้นล่ะค่ะสองสามชั่วโมงพู้นล่ะจนเมื่อยเนาะค่ะ สวยงามบ่ค่ะ นี่ล่ะค่ะก็เอามาให้เบิ่งเนาะค่ะ เบิ่งดอกกล้วยไม้เนาะค่ะ มีหมดซุอย่างพี่น้อง เบิ่งมีปุ๋ยของดอกกล้วยไม้ซุอย่างเบิ่งนี่ไม้พันธุ์มันมักอากาศร้อนเนาะค่ะก็เอามาให้เบิ่งมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะว่าอากาศนี่ฮอดคอนโดแล้วพี่น้องก็สิไปแล้วค่ะ หลังจากซื้อมาปลูกเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็งามเนาะค่ะ สวยงามมักก็กด ซับสไครบ์ กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยเด้อค่ะเด้อบ๊ายบาย